สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วกับช่องไปไสอี๊ก วันนี้เราจะมาอัปเดต เจ้า nx ห้าร้อย คู่ใจของเรา ว่าตอนนี้ใช้งานมา เจ็ดพัน กิโล มีอะไรที่เพิ่มเติมจากของเดิมที่ติดมากระสุนบ้าง ตอนนี้เราใช้งานมา เจ็ดพัน กิโลละ ก็ใช้งานมา หก เดือน ดูรอบข้างครับ ว่าเราแต่งอะไรไปบ้าง ก็เริ่มแรกเลยเนาะ ก็ตัวนี้เป็น nx ห้าร้อย ที่แต่งมากระสุน ก็ราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ที่รวมตัวแต่งด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ผมก็ซื้อรวมตัวแต่งมา ห้าหมื่นห้าพัน จับดาวด้วย ตัวแต่งก็จะเป็นของ เอส ทู ซี ก็จะมีปี๊บ สามใบ มีแคทบาร์ มีอกล่าง พวกนี้ แล้วก็มีการ์ดไฟหน้า แล้วก็การ์ดแฮนด์ที่จะมีมา ก็ของแต่งก็มีประมาณนี้ที่เป็นของศูนย์ที่ติดติดรถมาเลย ก็ของที่ผมใส่เข้าไปตัวชิ้นแรกก็คือตัวสปอตไลท์ นี่ครับ สปอตไลท์ก็เป็นของ Future Eye F หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้ก็ทดลองใช้มา เจ็ดพัน โลแล้วครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย สว่างปกติ ก็พอใช้ได้ครับ ผมก็วิ่งกลางคืน สองสามทริปแล้ว ก็ใช้งานได้ดีเลย ตรงจะมีสวิตช์ เปิดปิด เราก็ต่อกับ ต่อกับสวิตช์ เอ ซี ซี
ทีนี้เราก็ใช้งานแบบ มีกล้อง กล้องหน้ารถ แล้วก็สามารถ เชื่อมต่อบลูทูธกับ หมวกกันน็อกเราได้ ที่เราติดหมวกกันน็อกอ่ะ แต่มันก็จะมี มีบั๊กอยู่ที่เวลาเรา ใช้งานโทร Messenger หรือว่าโทรไลน์อย่างเงี้ย เราไม่สามารถรับจากบลูทูธเราได้ ตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าเป็นที่ G ตัวตัวมอนิเตอร์ จี พี เอส ไหม หรือว่าเป็นที่ ระบบของ Apple CarPlay ว่าเขา fix มาให้เรา รับแค่โทรเข้าโทรออกเนี่ยตัวเนี้ยผมยังไม่ทราบ ผมกำลังหาวิธีแก้อยู่ แต่นอกนั้นก็สามารถจับ จี พี เอส ได้ มีหลุดบ้างเป็นบางครั้งที่เราปิดเปิดเมื่อตอนเติมน้ำมัน แต่ ก็ใช้งานได้ปกติ ผมผมทดลองมาแล้วครับ สามพัน สี่พัน โลก็ใช้งานได้
ยกแฮนด์ครับ ตัวนี้ ยกแฮนด์ผมได้มา หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย เออ หนึ่งพันสองร้อย บาท ของพี่เอก ดี ซี มอเตอร์โคราช ที่โคราช ตัวนี้ก็ ถามว่ามันช่วยอะไรเพิ่ม ได้มากไหม ผมก็คิดว่ามันมัน ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะ กับผมตอนแรกผมคิดว่าผมสูง แขนผมยาว มันมันก็ไม่น่าจำเป็นนะ แต่ผมลองมาใช้อ่ะ ผมลองซื้อซื้อมาใช้อ่ะ ตัวเนี้ย มันจะช่วยเราไม่ปวดหลัง เพราะว่าเราไม่ต้องก้ม ถึงผมคิดว่าผมสูง แต่ผมก็ว่ามันต้องก้มอ่ะ พอใส่ตัวเนี้ย เราไม่ได้ก้ม พอเราไม่ได้ก้มอ่ะ เรา control รถได้ง่าย แฮนด์นี่หักซ้ายหักขวานี่ได้ง่ายเลย แล้วก็สามารถ สามารถอ่า เหมือนคล่องตัว ทำให้เราแบบ บังคับรถง่าย แล้วก็รถ รถก็ลดอาการส่ายลง ช่วยลดอาการส่ายของรถลง ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ทดลองมา สามพัน ประมาณ สามพัน กิโลแล้ว ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยาก อยากติดก็แนะนำครับตัวนี้ อันนี้ผมไม่ได้ยกแล้วเยื้องนะ ผมยกขึ้นมา หนึ่งนิ้ว ต่อหนึ่งนิ้วก็เห็นผลละ ก็ลองลองพิจารณาดูครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นต่อไปก็จะเป็นชิว ตัวนี้ชิวหน้าก็ผมใช้ของ ของแอปส้ม ผมไม่เป็นร้านของน่าจะเป็นของจีนอะ แต่หนาเลยนะ หนาประมาณ เพื่อนๆดู เท่าของตัวเดิมอ่ะ สองประมาณสี่ สี่เซนเอ้ยสี่สี่มิลได้เลย ตัวนี้แล้วแข็ง เราใช้งานได้ดีเลย ตัวนี้ก็ มันช่วยอะไรกับรถเรานะ ตัวเนี้ย ลมมันจะไม่ปะทะตัวเรา ทำให้เราแบบ ขี่แล้วขี่ไกลๆแล้วเราไม่ไม่ไม่เหนื่อยเหมือนตอนตอนที่เป็นชิวเดิม แล้วก็ลดอาการส่ายของรถลง ถามว่าลดได้เยอะไหม เปลี่ยนปุ๊บรู้เลย ลดได้เยอะครับ ตัวเนี้ย แต่ข้อเสียของมันก็คือลมจะไม่ค่อยโดนตัวเราเหมือนชิวที่ต่ำ ชิวตัวเดิมของมันอะมันจะ มันจะต่ำกว่าประมาณสี่ สี่นิ้วอะ ตัวเนี้ย ตัวนี้ผมก็ใช้สีดำสโมก ก็มองเห็นครับ แต่ผม อยากเปลี่ยนเป็นสีใสแล้วแหละ ไอ้สีนี้ก็เข้านะครับ แต่พอเวลาเรามุมกล้องของเราอะมันเห็น มันเห็นชิวส่วนมากไง ตัวเนี้ย ก็แนะนำครับชิว ต้องมีผมคิดว่าต้องมีสองอัน ก็คือชิวตัวเดิมเอาไว้สำหรับถ้าเราไม่ได้ออกทริปไกลๆ เราใส่ ตอนเราวิ่งแถวๆบ้าน ถ้าเราจะออกทริปเราก็เปลี่ยนเป็นชิวตัวสูงแบบนี้ ก็จะทำให้เราแบบ ขับรถได้ไกลขึ้นอ่ะครับ ไม่ได้เหนื่อยมากเนี่ย ก็ชิ้นต่อมาก็เป็นกระเป๋า กระเป๋าข้าง โมโตวูฟ ไอตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่าเขา เขาเรียกกระเป๋าข้างไอรุ่นไหนนะ แต่มันเป็นของโมโตวูฟอ่ะ ผมซื้อมาแปดร้อยกว่าบาทข้างไอสองข้าง ก็ผมได้ ผมได้เอามาก็ เอามาใส่ฝั่งนี้ผมใส่เป็นชุดกันฝน ชุดกันฝนแล้วก็พวกของเล็กๆน้อยๆชุดกันฝนสองชุดก็เต็มแล้วพี่ แล้วฝั่งนู้นก็เป็น อ่าผมใส่เป็นเครื่องมือ เครื่องมือติดรถอะไรเงี้ยประแจพวกประแจ L พวกไขควงไขควงพวกอะไรเงี้ย ฝั่งนู้น ก็เต็มเหมือนกัน มันใส่อะไรไม่ได้เยอะ แต่มันเท่แค่นั้นเอง แต่พอเวลาดูข้างหน้าอย่างเงี้ย มันดูเต็ม พี่ดู มันดูอวบๆ รถมันดูแบบเต็มๆอย่างเงี้ย แต่การที่เต็มอย่างเงี้ย คือ ผม ผมว่าความรู้สึกของผมอะ เวลาขี่ ขี่ทางไกลๆ เวลาขี่ตรงๆเงี้ย ขี่ด้วยความเร็วเงี้ย รู้สึกว่ารถมันหน่วงเลย เพราะว่าเหมือนรถมันหนักอะ หน้ามันโต้ลมมากขึ้นอย่างเงี้ย รถมันหนักมันก็เลยแบบ รู้สึกว่ารถมัน มันหน่วงๆนิดนึง แต่ก็ไม่เยอะครับ ก็ ชิ้นต่อไปก็เป็นกระเป๋าติดถัง ติดถังของ โลโบ โลโบ ตัวนี้เป็นกระเป๋าเอาไว้ใส่โทรศัพท์มือถือ เอาไว้ใส่ กระเป๋าเงิน เศษเงิน อะไรอย่างเงี้ย หูฟงหูฟังอะไรอย่างเงี้ย ผมจะมาใส่อยู่ อยู่ตรงนี้ ก็หยิบง่าย หยิบง่าย ถอดง่าย ไม่ได้แปะกับถังอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนผมใส่ ที่จับโทรศัพท์มือ มือ มือถือของ Motowolf ทีนี้ เป็นปัญหาก็คือ ไอตัวกันสั่นนะครับ ผมคิดว่ามัน ช่วยได้น้อยมากเลยกันสั่นอะ กันสั่นของ Motowolf นะ ตัวเนี้ย ก็ผมใช้แล้วไอตัวสีแดงอะ เดี๋ยวผมแปะรูปให้ดู ถ้าผมคิดออกนะ ว่าตอนตัด ตอน ตอน ตัดอะ เดี๋ยวผมเอา เอาแนบ แนบให้ดู ผมก็คิดว่ามัน อืม ช่วยได้อยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เพราะโทรศัพท์ผมพังไปแล้วเครื่องนึง ผมก็เลยเอามาใส่ตัวกระเป๋าตัวนี้แทน ตัวเนี้ยครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay อยู่ อ่า มอนิเตอร์ จี พี เอส เลย จบเลย ไม่ต้องเอาโทรศัพท์มา มาตากแดด ใส่ในกระเป๋าจบ ฝนตกขนาดไหนก็ไม่ต้องห่วง อยู่ในกระเป๋าตัวนี้กัน กันฝนได้ แล้วก็จะมีช่อง ช่องเสียบกับ ยู เอส บี ได้อย่างเงี้ย ตัวเนี้ยมัน เดี๋ยวกันนะครับ ตัวเนี้ย มันจะมีรู ยู เอส บี แล้วก็ เอา ช่อง ยู เอส บี ของเราเนี่ย สายพาดมานี่ เสียบเข้าไป แล้วก็ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ สะดวกครับ ตัวนี้เวลาถอดก็ง่ายๆ ดึงสายตัวเนี้ย ดึงสายขึ้น ปุ๊บ ยกออกเลย มันมีแม่เหล็ก แป้นแม่เหล็ก ตัวเนี้ย ติดอยู่กับ น็อตถัง เวลาเราใส่เราก็วาง ตรงๆ เราไม่ต้องเอากระเป๋าไปแปะถังอะไรเลย เนี่ย อันเนี้ยไม่หลุด ผมลองล้มมาแล้ว ลองล้มมาสองสามทีแล้ว ไปน่านครับ ล้มสามที อยู่บน อ่าห้วยโทนเนี่ยเห็นไหม รอยกระเป๋าโดนดินเนี่ย มันโดนก็ไม่หลุด เพราะว่ามันโอเคเลย ตัวนี้ผมซื้อมา สองพัน สองพันสองร้อย บาท นี่ใช้งานได้ครับ ของ โรโบ ยิงเก่าๆอย่างนี้ก็ ประมาณ สองพัน โลแล้ว ตัวนี้ ตัวนี้ติดเป็นประจำเลย ไม่เหมือนไอ้นี้ ไอ้นี่นี่ ติดมาถ่าย แล้วก็เก็บไว้ ไว้ออกทริป ค่อยติดใหม่ เพราะว่ามันเกะกะ <laughs> ได้ที่เฉย ชิ้นต่อไปก็เป็น ตัวนี้ ตีนเป็ด ก็ของ เอส อาร์ ซี ก็ธรรมดาครับ เอส อาร์ ซี เขาเป็นแบรนด์โอเคอยู่แล้ว ใช้งานได้ ไม่หลุด ไม่หลวม โอเค ส่วนขาตั้งคู่ ผมใช้เป็นของ โมโต คิก ราคา สองพันสองร้อย บาท ก็ ใช้งานโอเคครับ ยังไม่ได้เจอปัญหาอะไร ยกขึ้นยกลงง่าย ยกง่ายครับ ถ้าน้ำหนัก อ่า ปี๊บเยอะ ของเยอะ หรือ แบกเยอะอย่างเงี้ย ก็ยกยากอยู่นะ แต่ถ้าเป็นรถเปล่าๆอย่างเงี้ย ยกง่าย easy เลย มี ตัวเนี้ย item เลย ต้องมี เพราะว่าเวลาเราล้างโซ่นะครับ ล้างล้างโซ่ฉีดโซ่อย่างเงี้ย เราจะทำง่าย ไม่งั้นเราต้องเข็นรถ เดินหน้าถอยหลังเนี่ยลำบาก แล้วเวลาเราตั้งรถไว้นานๆเนี่ย เราตั้งขาตั้งคู่อะ ยางเราจะไม่โดนพื้น เราก็ ยางเรามันจะไม่แบนครับ ถ้าใครจอดไว้นานๆ ยางรถมันจะแบนอยู่แค่หน้าเดียว เพราะว่าเราไม่ได้เคลื่อนเคลื่อนย้ายรถ ครับ ก็ชิ้นต่อไปก็เป็น โช้ค โช้คนี่เป็นโช้คสับครับ โช้คสับหมายความว่าเป็น เขา เราซื้อเราซื้อโช้คโมอ่ะ เราก็เอาโช้คเราไปให้เขา เขาก็สับมาให้เรา แล้วเขาก็ไปไป modify โช้คใหม่ ใส่ compression พวกอะไรเงี้ย ใหม่ ตัวเนี้ย ทางเรียบโอเคเลยหนึบ ไม่ย้วย อาการย้วยที่ผมเคย เคยบอกในอ่า ในตอนที่ ข้อดีข้อเสียของ nx ห้าร้อย อ่ะ ไอตัวเนี้ยหาย อาการย้วยไม่มีเลยนั่งสองคนยิ่งสบายเลย แบกของนิดหน่อยนี่ยิ่งดีเลย แต่ข้อเสียของมันคือมัน มันแข็งเกินไป เวลาอ่า เข้าทาง Enduro นิดนึงอ่ะ ผมก็ว่ามัน มันแข็งอ่ะ อันนี้พูดตรงๆก็คือเนี่ยเหมาะสำหรับทางทางตรงและทางเรียบ ทางดำอ่ะ ทางดำเก้าสิบเลย Enduro อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตัวเนี้ยโช้คผมยังไม่จบ ผมต้อง อ่าต้องมีตัวเปลี่ยนอีก เพราะว่าเราไปทางดำบ้างทางฝุ่นบ้างเงี้ยไอตัวนี้ยังไม่เหมาะกับทางฝุ่น มันต้องมีตัวจบมากกว่านี้ เดี๋ยวผมต้องหาไอเทมต่อไป สำหรับโช้ค ก็มีประมาณนี้ครับ สำหรับ NX ห้าร้อย เจ้ายีราฟแดงของเรา ก็วิ่งมา เจ็ดพัน กิโล ก็ปรับแต่งกันไปครับ อันไหนตัว ตัวไหนเป็นจุด อ่า บกพร่องของของตัว NX ห้าร้อย แล้วก็แก้จุดตัวนั้นไป อย่างโช้ค โช้คย้วยอย่างเงี้ย โช้ค เด้งเกินไปอย่างเงี้ย เข้าโค้งไม่ได้อย่างเงี้ย เราก็ไปเปลี่ยนโช้ค ฉะนั้นดิ โช้คตัวนี้ผมก็ซื้อมา สองพันห้าร้อย อย่างเงี้ย รถมันส่าย เราก็แก้อาการส่ายของรถ เปลี่ยนชิวยกแฮนด์ อะไรเงี้ย มันก็ตอนเนี้ย รถคันเนี้ยโอเคสำหรับผมมากๆละ เพราะว่าผมแต่ง เพื่อที่จะให้ผมขี่รถสบายขึ้นอย่างเงี้ย ตอนนี้ใช้งานมา เจ็ดพัน กิโล ก็ค่าบำรุงรักษาผมเข้าศูนย์สองรอบแล้ว อ่ารอบแรกผมเสีย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท รอบที่สองผมเสีย สามร้อย บาท เข้าศูนย์สองรอบอ่ะ ผมเสียเงินไม่ถึง สองพัน ถือว่าโอเคเลย กับตัวชุดแต่งของ อ่า ของ เอช ทู ซี นะ ที่ติดมากับรถอ่ะ ตัวเนี้ยผมใช้เทสมา เจ็ดพัน กิโล ก็ยังไม่มีอะไรเสียหายนะ ยังใช้งานทุกอย่างได้ปกติ ก็ทดลองล้มมาแล้ว นี่ครับรอยผมล้ม <laughs> ก็มีบุบบ้าง ก็ล้มอยู่สามรอบสี่รอบเนาะ จะไม่ให้มันบุบมันก็เป็นไปได้ยาก เพื่อนๆคนไหนอยากออก NX ห้าร้อย ก็ ผมคิดว่ามันออกได้นะ แล้วก็ปรับปรุงข้อเสียมันเอาไง ไม่ต้องแบบ มันไม่มีรถที่ perfect กับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก รถราคา สองแสนกว่าบาทอย่างเงี้ย เราก็ต้องเอามาปรับแต่งเอา ตัวไหนเราไม่ชอบตรงไหน เราก็เปลี่ยนตรงนั้นอย่างเงี้ย ก็วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ สำหรับเจ้า NX ห้าร้อย ของเรา ก็เพื่อนๆที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ อยากให้มันถึง หนึ่งพัน <laughs> ตอนนี้ ห้าร้อย กว่า Subscribe ละ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วเป็นเพื่อนกัน ถ้าเราไปเจอกันระหว่างทางเราก็ทักทายกันครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ เจ้า NX ห้าร้อย